ปังไม่หยุดค่ะสำหรับ แฮชแท็ก BamBamx แฉข่าวเช้านะคะ ก็พุ่งติดอันดับหนึ่งในเทรนด์ Twitter เมืองไทยไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับแบมแบม GOT เซเว่น เนี่ยเขาเองก็มานั่งพูดคุยอย่างได้อรรถรสนะคะ แถมยังมีการเมาส์มอยถึงแฟนคลับค่ะ ที่ตั้งให้ตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าพ่อแบมแบม เพราะว่าแฟนคลับนะคะผู้ชมขาก็แห่ไปซื้อเลขนู้นเลขนี้ที่เกี่ยวข้องกับแบมแบมเนี่ยจนถูกติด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 กันหลายต่อหลายงวดนั่นเองค่ะสำหรับแบมแบมกันต์พิมุกภูวกุลนะคะ หรือว่าแบมแบม GOT เซเว่น เนี่ยล่าสุดเมื่อเช้าของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ เจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปร่วมพูดคุยในรายการแฉแต่เช้าค่ะ กับเหล่าพิธีกรนักจัดรายการชื่อดังนะคะ กับแฮชแท็กก็คือ BamBamx แฉข่าวเช้า แน่นอนค่ะว่ามีหลากหลายประเด็นเลยให้พูดถึงกันนะคะ ทั้งการสร้างประวัติศาสตร์เป็น K-POP คนแรกที่ เอ็น บี เอ เนี่ยให้ขึ้นแสดงช่วงพักครึ่งแมตช์ระหว่าง Los Angeles Lakers แล้วก็ Golden State Warriors นะคะ ซึ่งเป็นทีมที่เขาได้รับเลือกได้รับเลือกให้เป็นเหมือน brand ambassador นะคะ จนกลายเป็นข่าวฮือฮาเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยถูกถามถึงการถูกยกให้เป็นเจ้าพ่อแบมแบม หลังจากที่แฟนคลับเนี่ยตามตัวเลขแล้วก็ซื้อหวยถูกติดต่อกันหลายงวดเลยค่ะแบมแบมเนี่ยก็ออกมาเปิดใจเล่าถึงประเด็นที่ตัวเองเนี่ยถูกยกให้เป็นเจ้าพ่อแบมแบมด้วยนะคะ บอกว่าเรื่องนี้เนี่ย ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาบอกใบ้อะไรเลย เพียงแค่ว่าแฟนคลับเนี่ยเขาหยิบเลขต่างๆของตัวเองไปลุ้นโชคกัน แล้วเขาก็โชคดีจึงถูกเท่านั้นเอง ซึ่งเลขเนี่ยก็แล้วแต่แฟนๆแต่ละคนนะคะ เพราะว่าการที่เขาเห็นมีมากมายหลายแบบเลย เลขเครื่องเลขเสื้อเลขวันที่ บางทีน้ำดื่มเนี่ยก็ยังสามารถเอามาตีเป็นตัวเลขได้เลย มีคนถูกมากที่สุดนะคะผู้ชมก็คือ สิบเจ็ด งวดแบบ สิบเจ็ด งวดติดด้วยนะคะ ซึ่งการออกมาพูดแบบนี้เนี่ยก็ทำเอาเหล่านักจัดค่ะผู้ชมถึงกับอึ้งเลยทีเดียวนะคะ สิบเจ็ด งวดติดกัน โอ้โห ไม่มีพลาดเลยค่ะ จนถามถึงเลขในใจเพื่ออรรถรสนะคะ ในการพูดคุยกันก็บอกว่าอ้าเลขต่างๆที่ออกมาจากแบมแบมเนี่ยนั่นก็มีทั้งเลข เจ็ด หก เก้า แปด อ่ะแบบนี้นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเหล่านักเสี่ยงโชคเนี่ยจะหยิบมาลุ้นกันอีกหรือเปล่าค่ะ นอกจากประเด็นนี้แล้วนะคะ ก็พูดถึงเรื่องของการ ไปร่วมงานแข่งขันบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ด้วยบอกว่าก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยก็เตรียมตัวพอสมควรเหมือนกัน มีการส่งเพลงมาให้เพื่อเตรียมตัวแถมลุ้นว่าจะประทับใจแฟนๆขนาดไหน เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเอ่อเป็นแฟนๆบาสเกตบอลเนาะไม่ใช่เป็นแฟนเพลงของดนตรีของตัวเองสักเท่าไหร่ แต่ว่าพอออกมาเนี่ยก็ประทับใจแล้วก็รู้สึกดีใจมาก แบมแบมบอกว่าจะกลับมาอยู่ที่เมืองไทยจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ก่อนที่จะมีการบินกลับไปทำงานตามเดิมค่ะ ซึ่งในห้วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเหล่าแฟนๆเองก็ที่เตรียมต้อนรับนะคะ เด็กไทยคนดังก็สามารถไปให้กำลังใจได้ในกิจกรรมต่างๆค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าใครที่ติดตามแบมแบม GOT เซเว่น นะคะ แล้วก็เป็น เอฟ ซี เนี่ยก็สามารถไปติดตามได้ค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม